เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับพามาเปิดตัวรถใหม่นะครับผมนี่เลยครับเป็นรถพ่วงขนดินนะฮะ ก็คันนี้ครับเป็น อีซูซุ จีก้า นะครับผมนี่วัยรุ่นสามหกศูนย์นะครับคันนี้ครับเป็นสีดำนะฮะคันนี้แต่งมาเยอะมากเลยนะครับผมก็จะเป็นพวก ชุดโครเมียมนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับคันนี้นะฮะมีบังฝุ่นขยับนะครับผมนี่เลยบังฝุ่นขยับนะฮะ ก็สำหรับด้านหน้านะครับมันจะมีไฟนะครับผมเป็นไฟวิ่งนะแล้วก็เป็นไฟตัวใหม่ด้วยครับเป็นไฟรุ่นใหม่ด้วยนะนี่เป็นไงอ๋อนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์ชื่อผมนะตรงนี้ มีจกหน้าซ่าครับมีเสาธงนะฮะแล้วก็มีระบบไฟนะครับระบบไฟวิ่งนะครับนี่ โอ้โหอย่างสวยอ่ะทุกคน นะฮะมีไฟวิ่งครับ ก็สำหรับภายในนะฮะก็ เอ่อจะเป็นภายในเดิมๆนะครับผมก็ไม่ได้แต่งอะไรนะ มีเครื่องเสียงนะครับก็พอได้เปิดฟังนะครับผมคันนี้เป็นรถใหม่นะครับที่ เอ่อเพิ่งทำการ modify เสร็จนะทุกคน นี่เป็นสีดำนะก็ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาครับยังไม่เคยทำรถแบบนี้เลยนะที่ว่าเป็นสีดำนะครับก็เลยลองมาทำดูนะ ก็สวยดีนะครับนี่เห็นไหม ก็ถือว่าสวยเลยสำหรับดัมก็เป็นดัมปีเนียมนะครับ สวยๆเลยนะครับมีท่ออ่าเขาเรียกว่าท่ออะไรนะท่อออกด้านข้างเนี่ยท่อแฝดปะ นะครับท่อหลายๆใบเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ท่อออกท้ายครับนี่ ตัวลูกก็ประมาณนี้นะเหมือนเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับผม สีดำครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะพามาขนดินนะครับเอาไปส่งที่ หน้างานเดิมนะครับซึ่งไม่ได้ทำมาประมาณ สองเดือนแล้วนะครับผมก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับค้างงานเขาไว้นะเดี๋ยวพาไปดู นี่มันจะอยู่ในเมืองครับตรงนี้นะก็เราจะถมที่ให้มันเสมอกับพื้นถนนนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปเอาดินก่อน นะครับ เสียงท่อก็จะลั่นๆเลยนะครับผม ในมีควันดำด้วยอ่ะนะครับ โอ้โคตรแรงครับคันนี้ ตัวแรงตัวแรงนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาดินที่ไซโลครับผม เดี๋ยวพาไปเอาดินที่ ที่บ้านนะทุกคน ไม่ได้เล่นแมปนี้นานละนะครับมัวแต่แบบติดงานเกี่ยวข้าวนะครับงานเกษตรเยอะครับช่วงนี้ นานๆทีจะมีงานดินนะครับ นี่ งูเสียงเบรกลมแบบหวานเจี๊ยบเลย เสียงเบรกลมครับ เดี๋ยวพาไปเอาด้านล่างครับ ตรงลานตรงโน้นนะครับผม อันนี้เป็นบ้านเรานะบ้านที่แบบ ยังไม่ได้แบบตกแต่งอะไรเลยครับไม่ได้ลง texture ด้วยนะ <laughs> หลังคาแบบสีขาวนะครับ เอาละเดี๋ยว เราจะขึ้นเป็นดินเนาะเอาดินไปลงแล้วกันนะครับ อ่าดินครับดินรถหนึ่งครับผม อ่า โอเค สวยๆครับผม ตัวนี้เป็นตัว กี่น็อตวะเนี่ยเอ่อประมาณสิบนะครับผมเป็นตัวสิบน็อตนะฮะ จีก้าหน้ารอนะครับ ไปแล้วครับอัดเต็มคันครับรอบนี้ อัดเต็มคันครับผม เป็นงานแรกครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ สำหรับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ให้รถคันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นดินก่อน นี่แบกไปครับทั้งตัวแม่ตัวลูกนะครับผม โอ้คุ้มอ่ะบอกเลยนะครับพ่วงหนึ่งนี่แบบคุ้มมากเลย นี่ไปแล้วครับโอ้โหดูดันมากเลยว่ะ อันนี้เราไม่มีที่ขุดดินนะ แบบว่ามันติดแบบนาข้าวหมดนะครับมีแต่แบบข้าวเขายังไม่เกี่ยวเนาะ ก็เลยไม่มีที่ขุดดินนะแต่ว่าเรามีแบบดินสต็อกไว้ไง ไปแล้วครับนี่มีไฟวิ่งด้วยครับ โอ้ไฟวิ่งครับเปิดไฟวิ่งวิ่งสักหน่อย เชดยังรออ่ะ อ๋อไม่มีเตนี่หว่าอันนี้ ชิมหายละ ลืมลืมลืมใส่แต่มาสงสัยสายแต่ขาด ไปแล้ว โอ้พวงมาลัยโอ้ผมลืมแก้พวงมาลัยครับพวงมาลัยแบบ อันนี้มากเลยว่ะ ไปแล้วครับไปแล้ว อาชิมหายแล้วตกรถ <laughs> กดผิดกดผิด อันนี้รถยังจอดไว้อยู่ที่หน้างานเลยนะครับอันนี้กองนี้ยังไม่ได้ดันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดันกองนี้ก่อนดีกว่า นะครับจะได้มีที่เทนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจอดไว้ก่อน ฝากไว้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวใช้เป็นรถแทรกเตอร์แล้วกันนะครับ มันจะได้แรงๆนะ รถไถดันไม่น่าไหวครับกองใหญ่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแทรกเตอร์ดันก่อน อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมมาดันฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวอ้อมครับต้องอ้อม เหมือนเอารถมาจอดเกะกะเลยว่ะ เดี๋ยวผมขยับรถไปด้านหน้าดีกว่า อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราดันกองนี้ออกก่อนกองนี้แบบใหญ่มากเลย อันนี้มันติดต้นไม้ด้วยมันน่าจะดันยากอยู่ อ่าครับโอ้แท็กเตอร์เราครับไม่มีคำว่ายากครับผม นี่วันนี้มากับ โคมัสุนะฮะ เหมือนจะดันไม่ไปครับผมตรงนี้ติดอะไรก็ไม่รู้นะ ติดต้นไม้แน่เลย อ่ะเดี๋ยวไปถอยรถพ่วงมาเทก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ดันทีเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวมาโชว์สเต็ปถอยเอวอ่อนสักหน่อย นี่โอเคครับโอ้ถอยรอบเดียวผ่านเลยว่ะ ฝีมือนะเนี่ย เอาละครับเทก่อนเทก่อน <laughs> รถหนึ่งแบบโคตรเยอะเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเอาแท็กเตอร์ดันก่อนนะครับ จะได้มีพื้นที่เทตัวแม่นะ เดี๋ยวดันเข้าตึกเลยครับดันเข้ากำแพงเลย ไปดันครับดัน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  นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาตัวแม่มาเทต่อเลยครับ อ่าถอดเอา ตัวแม่มา เดี๋ยวระบบไฟนี่จัดเต็มอ่ะทุกคน โอ้โห อ๋อสิบหายละติดครับรถติด เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเราต้องดัมเลยแล้วแหละนะครับดัมเลย รถมันเดินหน้าไม่ไปแล้วนะครับ โอ้โหติดว่ะ โอเค อ่ะโอเคครับผมก็ถมเสร็จแล้วนะครับ นี่ดันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ